ว้ายตกใจ <laughs>
สดๆ ใหม่ๆ ทุกวันเลยค่ะ
おじちゃんあげる。ไปแล้วดู
ไม่
คัตตาบาคาริ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะแหม่มจะชวนเพื่อนๆค่ะ เข้าสวนมาเก็บผักสลัดกันค่ะ แล้วก็มีผักชนิดอื่นๆเพียบเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บกัน เอาตะกร้ามาแล้ว เดี๋ยวดูซิ อันนี้เก็บได้หรือยัง
ว้ายตกใจ
<laughs> ตกใจมีหนอน โอ้โห โอ้ นี่ค่ะ เห็นไหม หัวสีม่วง เดี๋ยวเอาไปใส่สลัด อันนี้ก็เป็นพันธุ์ของ อันนี้ก็เป็นอีกพันธุ์หนึ่ง ของเกาหลีค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรอกโคลีข้างในนะคะ ว่าหัวใหญ่หรือยัง ว่าอันนั้นก็หัวใหญ่แล้วเนาะ โอเค นี่ค่ะ บรอกโคลีสวยๆ นะคะ โอ้โห นี่ค่ะ นี่ค่ะ บรอกโคลีของแหม่ม ก้านก็ทานได้นะคะ ก้านเอาไปปอก เนี่ยค่ะ เดี๋ยวลองดู ปอกเปลือกออก โอ้ย กรอบๆเลยอะค่ะ เนี่ยดู เนี่ยค่ะ โอ้โห ก้านยังหวานเลยอะ ผัดได้เลยค่ะ โอ้โห กรอบมาก กินก้านสดกับหมูมะนาวได้เลยค่ะ กรอบมาก นี่ค่ะ ดูนะคะ สวนหลังบ้านเรา โอ้โห มีของกินเยอะ ใบนี่ก็เดี๋ยวเอาไว้ทำปุ๋ยเนี่ยแหละค่ะ ดูซิว่าเราไปเก็บอะไรได้อีก นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาผักกาดแก้วอีกสักหัว โอเค นี่ค่ะ สดๆเลย แหม่มตัดกะหล่ำดอกนะคะ อีกสักอันหนึ่ง กะหล่ำดอกเนี่ยมันจะโดนหนอนกัดนะคะ ปลอดสาร 1000% ค่ะ <laughs> โดนหนอนกัด แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรากินได้ มันปลอดสารเนาะ โอ้ย โอเค มีหนอนก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันปลอดสารมากเลย นี่ค่ะ เอาไปเก็บก่อน ออกกินได้แล้วนะ กะหล่ำดอกสวยๆกินได้แล้ว ก็เดี๋ยวจะตัด กะหล่ำเอาไปให้พี่นานะคะ แบ่งให้ พี่นาเป็นคนไทย ที่บ้านอยู่ใกล้กันนะคะ โว้ <laughs> แหม่มถือกล้องไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา โอเค เดี๋ยวเอาไปให้แบบนี้เลย <laughs> นี่ค่ะ บรอกโคลีกะหล่ำดอกผักกาดแก้ว เดี๋ยวไปดูกะหล่ำปีกันค่ะ เห็นกะหล่ำปีข้างในนั้นไหมคะ หัวใหญ่ๆเลย แหม่มจะเข้าไปเก็บ เดี๋ยวนะคะ เข้าไปเก็บ โอ้โห แน่นแล้วค่ะ หัวใหญ่มาก โอ๊ย จะมุดตรงไหนดีอะ โอ๊ย อาย แหม่มตัดไม่ถนัด โอ้ย โอ้ย โอเค โอ้ย ตัดซะหัวฟูเลย โอ้ย นี่ค่ะ <laughs> อ่ะ ตัดซะ หัวฟูเลย นี่ค่ะ โอ้โห สดๆจากสวนค่ะ นี่ค่ะ <laughs> ใส่ตะกร้าก่อน ค่ะ หลายชนิดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวไปเก็บหัวไชเท้าด้วยค่ะ เดี๋ยวแหม่มจะไปดึงหัวไชเท้าด้วยค่ะ หัวไชเท้า กินได้แล้วแหละ นี่ <laughs> กินได้ละ นี่ค่ะ ความจริงอ่ะมันจะยาว ยาวกว่านี้นะ ถ้าเราเอาไว้ แต่ว่าถ้าเราจะกินก็กินได้ โอ้โห สดๆจากสวนเลย นี่ ตรงนี้มีสุนัขนะคะ เดี๋ยวแหม่มเก็บวันนี้แหม่มก็กินไม่หมดอ่ะ ก็เลยยังไม่เก็บนะ อันนี้ก็เป็นไอ้นี่ค่ะ เขาเรียกว่าภาษาญี่ปุ่นหักไซค่ะ หักไซภาษาไทยเรียกว่าผักกาดค่ะ ผักกาดขาวนะ แต่ว่าอันนี้เป็นแบบว่าทรงกอไผ่ แต่ถ้าทรงเหมือนบ้านเราจะอยู่ตรงนู้น โอเค โอ้ยได้ผักเต็มตะกร้าเลยค่ะเดี๋ยวจะเก็บผักสลัดอีกสักนิดนึงค่ะเก็บผักสลัด เอาไปใส่เบนโต โอ้โห มันก็กรอบเนาะ มันเยอะมากอะไม่เป็นไร เราเลือกเอาเฉพาะอ่อนๆก็ได้ โอ้โห นี่ค่ะ เอาสีแดงไปปนหน่อย โอเค นี่ค่ะ ก็จะ <laughs> โอจิจังเขาเอาผักมาให้แหม่มมั้งวันนั้นแหม่มเอาสลัดไปให้แกไอ้โอ้ย
これないの？あのね、今日ね、里芋植えてないでしょ。
เอาเข้าไปเก็บไปโอจิจังให้
いいからね、あんた。
เอาไปเก็บแล้วเนาะพูดเพราะๆก็เลย今野菜取るこれおじちゃん
いや、上手だね。
取ったばかりです。
こんなに取れるんだ。
うん。あとこれ、ミスナ。ミスナ。
うん。
ミスナね。はい。ミスナ取る。で
ああ。
すね。こっち買ったばかり。
これ、これ水菜ね。
はい。ミスナ。
うん、上手だ。ね、上手だね、作り方が。
じゃん。
ありがとうね。
うん。
本当にね、これシャキシャキして美味しいんだよね。
美味しいでしょ？
うん。
うん。いっぱいある。 <laughs> まだいっぱいある。
ね。
ブロッコリーも綺麗。ブロッコリーは綺麗ね。
うん。
おじちゃん。綺麗ね。
うん。うわー、綺麗に取れたね。
うん。はい。綺麗。あ、
うん。
おじちゃんあげる。
食えるの？
うん。
いいの？
まだいっぱい、まだいっぱいある。うん。
どうもありがとう。
大丈夫。うん。バイバイ。
バイバイ。
はい。
แกเอาผักมาให้ แหม่มก็แบ่งๆกันไป <laughs> ของเรามีเยอะแกเอามันมาให้ค่ะ เอาเผือกกับอะไรนะไอติม ให้โอจิจังไปแล้วใช่ไหมคะ ของเราก็มาตัดใหม่ของเรามีเยอะ เดี๋ยวตัดใหม่ จังแกแข็งแรงมากนะคะเนี่ย อายุ80แล้วนะโหผิวยังดีอยู่เลย กรอบๆเลย อันนี้เดี๋ยวเขาก็จะแตกมาอีกนะคะ แตกมาเป็นบรอกโคลีน้อยให้เรากิน อุ้ยสวยงาม นี่ค่ะ สดๆเลย ล้างน้ำสักหน่อยค่ะ ล้างน้ำในนี้สักนิดหน่อยก่อน ขาวๆอวบๆเลยค่ะ เห็นไหม โอเค กะหล่ำเราก็มี เห็นไหม เราไม่ต้องซื้อ วิธีเตรียมดินนะคะ แหม่มเตรียมไปแล้ว แหม่มใส่ปุ๋ยแค่ครั้งเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกจนโตมาเนี่ย ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเพิ่มเลยนะ วิธีเตรียมดินทำให้ไปแล้วนะคะ ระยะห่างปลูกผัก เนี่ยนะคะ อยู่ที่ประมาณ ต่อต้นนะคะ 30 เซนถึง 40 เซนค่ะ โอเค ล้างนิดหน่อยก่อน แหม่มก็มีผักสดกินทุกวันค่ะ ไม่ต้องไปซุปเปอร์ แบบว่าไปซื้อผัก จะซื้อเฉพาะเนื้อสัตว์นะคะ แล้วเพื่อนบ้านก็น่ารักมากเลยค่ะ แบ่ง มีอะไรก็แบ่งกัน เขารู้ว่าเราไม่ได้ปลูกอะไร เขาก็จะเอาผักที่เราไม่มีมาให้ ก็แบ่งกัน สีสวยเนาะ โอเค เดี๋ยวไปล้างในบ้านต่อ เอาล้างแค่นี้ก่อน นี่ค่ะ ที่โอจิจังเอามาให้ อันนี้โอจิจังแกปลูก แล้วแหม่มก็เอาไปต้มกินค่ะ <laughs> นี่มีอันนี้ให้โนอาด้วยนะ แล้วมาดูผักของเราดู ว้าว โนอาดูผักของแม่ สวยทั้งนั้นเลย สดๆจากสวนด้วยค่ะ ว้าวเราก็จะมีผักปลอดสารนะคะ ทานสดๆใหม่ๆทุกวันเลยค่ะ เคล็ดลับต้มบรอกโคลีให้อร่อยนะคะ ก็จะใส่เกลือนะคะไปเล็กน้อย ถ้าอยากให้เขาสีคงสวยนะคะ สีสดสวยนานเนี่ยนะคะ ก็จะใส่ผงชูรสนะคะ จะทำให้สีสดสวยค่ะ แต่เราทานเองเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ โอเค จากน้ำเดือดนะคะ ใส่บรอกโคลีไปค่ะ ใช้เวลาต้มบรอกโคลีนะคะ เพียง 3 นาทีเท่านั้นค่ะ เพียง 3 นาทีนะคะ ก็จะได้บรอกโคลีที่อร่อยมากๆค่ะ ครบ 3 นาทีแล้วนะคะ นี่ค่ะ ครบ 3 นาทีแล้วปิดไฟเนาะ แหม่มตั้งเวลาไว้เนาะ นี่ค่ะ แล้วก็ช้อนขึ้นแบบนี้นะคะ ให้สะเด็ดน้ำนะ แล้วก็ไม่ต้องไปล้างน้ำเย็นนะคะ ทำแบบนี้นะ ให้สะเด็ดรอจนเย็นนะคะ ก็จะได้บรอกโคลีที่อร่อยและรสชาติดีค่ะ นี่ค่ะ ก็คือผักสลัดของแหม่มนะคะ แหม่มก็ล้างน้ำนะคะ เข้ามาในบ้านล้างน้ำอีกนะคะ แล้วก็จะฉีกๆไป ให้น้ำที่เราล้างเนี่ยสะเด็ดออกไป เพราะว่าเวลาเราใส่น้ำสลัดอะค่ะ จะได้อร่อยไม่น่าจะแฉะนะคะ นี่ค่ะ แล้วแหม่มก็จะเอาผักสลัดสดๆนะคะ ที่มันแห้งแล้วนะเนี่ย ไม่มีน้ำแล้ว ใส่ลงไป ค่ะ ตามด้วยบรอกโคลีนะคะ ที่เราต้มเนาะ นี่ค่ะ มีก้านด้วยนะโห จะบอกว่าหวานมาก หวาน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  เนี่ยค่ะ แฟนก็พอแว่นเขาก็จะติดใจนะคะ ติดใจผักของเรา นี่ค่ะ แหม่มก็จะใส่หอมสไลด์ด้วยนะคะ หอมสไลด์ไปนิดหน่อย ใส่แครอทนะคะ ใส่แครอทขูดเพิ่มสีสันค่ะ ค่ะ ก็จะใส่ข้าวโพดนะคะ ใส่ข้าวโพดให้ด้วย โพดเสร็จแล้วก็ ต่อด้วยไก่นุ่ม ไก่นุ่มเนี่ยแหม่มมีเครื่องทำนะคะ คือ อันนี้คืออกไก่นะคะ อกไก่นะ ไก่ นุ่มเหมือนไก่ที่เขาขายในซุปเปอร์เลยค่ะ ที่ไก่ที่ไว้ใส่สลัดนะ ตั้งไว้อยู่ตรงนี้พอดี เนี่ยค่ะ เสียบไฟแล้วก็กดมี 20 นาทีกับ 2 ชั่วโมง ถ้า 2 ชั่วโมงนี่จะนุ่มมาก มี 5 ชั่วโมงด้วยนะ นุ่มแบบสุดๆ นี่ค่ะ ยี่ห้อนี้ ลองไปค้นหาดูใน Amazon นะคะ นี่ค่ะ สุดท้ายก็จะใส่ไข่ลงไปนะคะ นี่ถ้ามันมีมะเขือเทศนะคะ ก็สีก็จะสวย แต่แหม่มไม่มีนะ แหม่มก็เอาแค่นี้แล้วแหละ จริงๆหัวไชเท้าก็ใส่ได้ค่ะ จะขูดก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นแผ่นสไลด์ก็กรอบดีค่ะ นี่นะ เนี่ยค่ะ แหม่มก็ทำสลัดผักแบบนี้นะคะ ให้พ่อแว่นนะคะ ไปทานที่ทำงานทุกวันเลยค่ะ ค่ะ นั้นคลิปนี้นะคะ แหม่มไปก่อนนะคะ ส่วนผักที่เหลือนี่นะคะ เดี๋ยวแหม่มก็เอาไปฝาก ญาติของแฟนนะคะ ไปฝากคุณย่าด้วยนะคะ มีหลายชนิดเราทานไม่หมดแล้วก็แบ่งๆกันไปค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองปลูกผักกันดูนะคะ วิธีเตรียมดินวิธีการดูแลต่างๆนะคะแหม่มทำคลิปไว้ให้หมดแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากแชร์ด้วยค่ะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ
はい。買ったばかり。